Movie Shake ไก่ทอด เค เอฟ ซี
สวัสดีครับด้วยเวลาของ Movie Shake กับผมจโลธนภัทรนะครับที่จะมาอัปเดตข่าวคราวในวงการภาพยนตร์เป็นประจำแบบนี้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับสำหรับช่วงนี้เดี๋ยวเรามาติดตามข่าวนี้กันก่อนเลยครับอัปเดตหนังใหม่เข้าฉายสัปดาห์นี้กันหน่อยครับเตรียมพบกับภาพยนตร์สยองขวัญ Invitation วิวาห์ผวาครับโดยได้นาตาลีเอมานูเอลจาก Fast and Furious มารับบทนำพร้อมกับความผวาที่ต้องมาเจอกับคู่รักและเหล่าแวมไพร์ซึ่งเป็นเรื่องราวของอีวี่ครับผู้ไม่มีญาติพี่น้องคนไหนอีกเลยหลังจากที่แม่ของเธอเนี่ยจากไปเธอตัดสินใจทำทดสอบ ดี เอ็น เอ และก็ได้พบลูกพี่ลูกน้องที่เธอเองก็ไม่เคยรู้จักมาก่อนอีวี่ถูกเชิญไปร่วมงานแต่งงานสุดหรูของครอบครัวใหม่ที่ประเทศอังกฤษและเธอก็ได้พบและตกหลุมรักกับหนุ่มหล่อมาดหยิ่งแต่ความรักของเธอเนี่ยอาจจะไม่ใช่ฝันหวานอย่างที่คาดหวังเพราะว่ามันมีความลับของครอบครัวนี้ซ่อนอยู่ครับซึ่งอาจจะกลายเป็นฝันร้ายลวงหลอกสุดหลอนของเธอก็ได้ภาพยนตร์เรื่องนี้กำกับโดยเจสสิก้า เอ็ม ทอมสันที่เคยผ่านผลงานการกำกับมาแล้วนะครับกับเรื่อง The Light of the Moon ในปี สองพันสิบเจ็ด ครับซึ่งเป็นเรื่องราวแนวดราม่าและกลับมาครั้งนี้กับ Invitation วิวาห์ผวา งานวิวาห์ที่ต้องข้องเกี่ยวกับเหล่าแวมไพร์จะระทึกขวัญขนาดไหนเตรียมรับชมได้แล้วในโรงภาพยนตร์สัปดาห์นี้ครับ เอาละครับแล้วกลับมาติดตาม Movie Shake กับผมจะโลดได้ใหม่ในครั้งต่อไปครับส่วนตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ
Movie Shake.